สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News พิจารณ์จวกบิ๊กตู่ ไม่คุมงบทหารอากาศ ทั้งที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม หลังจัดซื้อเครื่องบินจู่โจม แปด ลำ นายพิจารณ์ เชาวพัฒนวงศ์ สสบัญชีรายชื่อ รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล ในฐานะคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และคณะอนุกรรมาธิการครุภัณฑ์และ ไอ ซี ที ในกรรมาธิการงบปี หกห้า ให้สัมภาษณ์กรณีกองทัพอากาศจัดซื้อเครื่องบินโจมตี เอ ที หก จากสหรัฐ แปด ลำ จำนวน สี่พันห้าร้อย ล้านบาท ว่าความจริงเรื่องนี้ไม่ควรเป็นความลับ เพราะเวลาเราซื้ออาวุธอะไรจากต่างประเทศ หรือผู้ขายก็อยากจะโฆษณาอยู่แล้ว ว่ากองทัพอากาศไทยมาซื้อเครื่องบินจากเขา เป็นเรื่องที่ปิดกั้นไม่ได้อยู่แล้ว แต่ตนคิดว่าเมื่อเป็นการจัดซื้อและมาเป็นข่าวในช่วงที่ประเทศกำลังประสบวิกฤตโควิด และการคลังเช่นนี้ จึงเป็นอะไรที่ค้านสายตาประชาชนมากๆ สะท้อนให้เห็นความบกพร่องในการลำดับความสำคัญ ในการจัดสรรงบประมาณของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สาเหตุที่ตนพุ่งเป้าไปที่พลเอกประยุทธ์ ไม่ใช่ผู้บัญชาการเหล่าทัพ เพราะโครงการนี้ถูกตั้งงบประมาณไว้ตั้งแต่งบประมาณปี หกสี่ ซึ่งต้องทำโครงการตั้งแต่ปี หกสาม ซึ่งเมื่อตั้งมาแบบนี้ ในฐานะที่พลเอกประยุทธ์กำกับกระทรวงกลาโหม ทำไมไม่ชะลอออกไปก่อนสักหนึ่งปี แทนที่จะซื้อทีละแปดลำ ซื้อทีละสี่ลำก่อนได้หรือไม่ ก็จะช่วยลดงบประมาณและสอดคล้องกับสถานการณ์ แต่เมื่อไม่ได้ทำ เงินจำนวน สี่พันห้าร้อย ล้านบาท ก็จะมาเป็นภาระในปีงบประมาณ อีก สี่ถึงห้า ปีข้างหน้าที่จะต้องทยอยจ่าย ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ